เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาพบกับ ARK Mobile เนี่ยผม สำหรับ part นี้ก็มาอยู่ในดันนกเพนกวินเนี่ยผมนะที่ควรจะรีวิวมาตั้งนานแล้วนะครับผมเออนี่ก็ข้ามมาอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วนะที่แบบว่าก็ใกล้จะมีดันใหม่โผล่มาแล้วนะครับ นะ ก็เพิ่งจะได้มารีวิวนะครับผมนะ ก็ดันนี้ก็จะมาในระดับ hard เนี่ยผมนะของที่ drop เนี่ยก็ เนี่ยผมตามที่ขึ้นให้เลยนะผมตามนี้นะ อ่าแต่ว่ามันไม่ hard จริงนะผม มัน hard ปลอมนะ เออ เจ้าไม่ hard จริงยังไง คือมันเป็นแบบเหมือนระดับปูตอนน่ะนะครับ เออนะ คือโหดมากนะครับโหดตั้งแต่ห้องแรกนะผมยันบอสเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันเลยนะครับผมนะ เนี่ยจุดที่ผมจะไปก็ตามนี้นะผมนะ วิ่งขึ้นบนมันเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ สำหรับชาว iOS นะครับผมก็ในช่วงนั้นเนี่ยมันดันมันจะมืดนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เออแล้วผู้พัฒนามันก็ไม่ยอมมาแก้ด้วยนะ ไม่รู้ตอนนี้แก้หรือยังนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะน่าจะยังไม่แก้นะ เออ อาจจะแก้ก็ได้นะผมในดันถัดไปเนี่ยนะครับ อ่า โอเค มาถึงห้องแรกนะผมก็จะเป็นห้องทูดอนนะ นี่ผมเลี้ยวขวามาเลยหักขวามา ห้องตัวสุดโหดในตำนานนะครับผมนะ อันนี้ผมพกเบียร์มาด้วยนะครับก็เพื่อที่จะกันอ่า ค่าสลบนะแต่ว่า เออมันจะพูดเลยอืม ลิ้นรัวแล้วมันช่วย damage ด้วยนะครับผมนะ อ่าช่วยประกันค่าสลบนิดนึงมั้งนะครับ <laughs> ไม่รู้ดิผมเห็นฝรั่งก็ใช้นะผมก็เลยแบบเอามาใช้มั่ง แต่จริงๆแล้วคือแบบมันไม่อยู่นะ เออก็เลยจะใช้เทคนิคเดิมครับผมธนูวิ่งยิง นะ เออ ไหนวะ เอาละง้างรอครับผม จังหวะนี้ มันมาซ้ายเอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ตายด้วย เหนียวจัด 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 เหนียวจัดเหนียวจัด นี่โอเค ยิงนัดเดียวผมแล้วไปเลยนะ เลือดเหลือน้อยแล้วไง เนี่ยผม เออ ถ้าเลือดเหลือเยอะนี่ไม่มีปัญหานะ ระหว่างทางก็วิ่งเติมเลือดไปด้วย ฟับ เอ๊บ โอ้โหไม่ตายมันถึกจังอะ มันถึกจัง เอ้ยเฮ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 ้ย จะตายเอาเนี่ย จะตายเอง เอ้ย จะสลบด้วย โอ้โห มาเติมเลือดเข้าไปครับผม เติมเลือดเข้าไปเรื่อยๆ อืม เออ อะไรก็ไม่ตายทีเว้ยเฮ้ย เออ เออ โอ้โห เอ้ย ไม่ตายอย่างนี้ มันเลี้ยงไม่ได้แล้วนะ เอ๊บ กินน้ำก่อน เอ๊บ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 เย้ย เฮ้ยวิ่งหลบวิ่งหลบ เนื่องด้วยห้องกว้างครับผม เราสามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆนะ วิ่งไปเติมเลือดไปก็ได้นะครับอ่าสำหรับใครที่แบบมียาหิวเลือดแบบ แรงๆนะผม เออ เออเอ้ยไอตัวนี้มันทำไมแบบโอ้โหมันยิงทะลุอ่ะ ว่าบอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ไปชักดาบออกมาอีกแล้วนะครับ <laughs> เออ เป็นอะไรเนี่ย ชอบชักดาบจริงเลย เบบเบบเบย เอ้ยหมุนครับผม เออ เอ้ย เอ้ยไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้เดี๋ยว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  ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ธนูนี่ก็ไม่ยอมง้างด้วยนะ เออมันไม่ค่อยยอมง้างไม่เป็นไรไม่รู้นะครับ เออ เออนี่หายเลย อะไรวะเนี่ย เออมา เอ้ย ตัวสุดท้าย เออมาโอเค เออหลับพอดีโอ้โห โอเคครับผมฟื้นนะฮะ โอ้โห อะไรของมัน <laughs> มันหลับพอดีด้วยนะ ไอ้ทูดอนนี่ต่อยไปทิ้ง เกลียดมากนะครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้นะ โอเค สำหรับลำดับต่อไปแล้วก็ไปอ่าที่ เลยไหมเนี่ย ไม่เลยดิ เออ โอเคนะผมต้องไปทางนี้นะ อ่า อันดับต่อไปผมก็จะพาไปเอาทุนกุญแจนะผม ทุนซะแล้ว เออ แล้วก็ห้องนี้นะผมห้องด้านบนนี้นะ เดี๋ยวผมวงไว้ให้แล้วกันนะ นี่นะผมมันจะเป็นห้อง T-Rex นะครับผม T-Rex แบบ level max เลยนะ คือ level ตันเลยนะครับ อ่า คุณผู้ชมเล่นโหมดบูตอนเนี้ย ก็มันจะตันที่เลเวลเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบป่ะ เออ ที่แบบเริ่มต้นน่ะนะครับ มันก็จะตันที่แบบ เลเวลนั้นน่ะก่อนเลยนะครับ นะ อ่า แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมแวะมาเนี่ย <laughs> ที่ก็อุ้ย โชคดี มุกดำนะผม ยี่สิบเมตร โอเค มา ปุ๊บ นะครับผม จังหวะนี้ก็จะต้องโดดข้ามไปนะ ซึ่งจังหวะแรกผมจะไม่ใช้ปีกแมงปอก่อนนะ รอก่อน อึ๊บ โอเค จังหวะสองครับผม ผมจะใช้ปีกแมงปอนะฮะ เอ้ย ทำไมค้างวะ อ๋อ อึ๊บ โอเค แล้วก็ผ่านมาได้ครับผม ง่ายๆนะผม สไตล์ โอโอ สไตล์อะไรโห ตามสไตล์นะผมนะ อ่า ประมาณนี้เลย ก็ใครถนัดโดดแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับ อ่า ห้องกุญแจก็อยู่ตรงนี้นะผมด้านหน้านี้นะ อ่า เป็นห้องใหญ่ๆนะผม ถุงใหญ่นะ อึ๊บ วันนี้ผมก็ไม่พูดอะไรเยอะนะ เพราะว่า ดันมันเก่าแล้วอะ จริงๆแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามด้วย ไม่รู้มีอะไรนะ อึ๊บ โอ้ มีปลุกยาให้ โอเค แล้วทำไมติดอ่ะ ติดเฉยนะเมื่อกี้เนี่ย เออ อะไรก็ไม่รู้ ที่ที่มีคนติดมันก็ติดได้นะครับ เออ เออ จังหวะแรกนะผม ก็เหมือนเดิมนะ ผมจะโดดเองนะฮะ อึ๊บ โอ้โห ก็เบลอไหมล่ะ ถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อย จะปีกหน่อย โอเค เบิบ เออ แล้วก็ข้ามมา ที่ใช้ปีกแมงปอในรอบสองเพื่อความชัวร์นะครับผมไม่ใช่อะไร เออ เราจะได้ผ่านไปได้ง่ายๆนะฮะ โอ้แต่ว่าแป๊บเดียวก็เลือดผมก็หายไปเยอะแล้วนะ แต่จริงเออผมพกเป็นอ่า โล่มาด้วยนะครับผมนะ ชิโร่ใช้ดาบแต่ว่าคือมันไม่ได้นะครับ <laughs> มันไม่ได้จริงๆอะสำหรับผมอะนะ เออ เมื่อกี้ไม่ได้เติมน้ำมาเลย ขออีกเที่ยวนะครับ ไปครับผมแล้วเราก็กลับทางเดิมนะ อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าประตูนะครับผม ที่ล็อกอยู่กันดีกว่านะฮะ เอาละครับผมก็มาถึงประตูไปที่เรียบร้อยนะ อ่า นี่ไขกุญแจเข้าไปเลย นะครับผม จุดถัดไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปหาของเทคกันนะฮะ ส่วนของเทคลองนี่ก็ผมจะไม่เข้าไปนะ เออนะครับ ปึ๊บมันเป็นช่องอืมไม่ใช่ช่องนี่ห้องนะครับ ตึ๊บอ้าว พูดว่าไม่เข้าเข้ามาเฉย โอเคไอห้องเนี้ยนะครับผมเป็นห้องช้างนะ เป็นห้องของเทคลองนะครับผม โอเค ไหนๆก็เข้ามาแล้ว คือมันต้องเอาแล้วล่ะเอ้ยอือหืออือหือ โดนเหยียบเฉยเลย โอเคห้องนี้ก็เป็นห้องอุณหภูมินะครับผม นะ ก็มันจะลดเลือดเราเรื่อยๆนะครับผมผมใช้เป็นปืนเทคนะในการ ยิงนะครับผมโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งตัว แมมมอสแมมมอส อือหือปืน ปืนจะร้อนแล้ว ปืนจะอืมปืนจะร้อน ปืนจะร้อนนี่มันอะไร อืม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 โอเคเรียบร้อยครับผมสองตัว ก็จะมีสี่แมตช์นะผมเหมือนกับไอห้องทูดอนนะ โอเค ห้องก็จะกว้างๆหน่อย นะครับ ปับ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 โอเคไปแล้วไปแล้ว รู้โดนกระทืบมาดีทีนึงก็เสียหายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ปุ๊บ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  อืม ปืนกระพีดเลย ไม่ตายด้วยโอ้โห มา อึดถึกทน ยัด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  โอ้โหโห อึดถึกทนนะ นี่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  เรียบ เรียบไปหนึ่ง เอ๊บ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 โอเค เสร็จไปสอง นี่แม้เลือดเราจะลงเรื่อยๆนอกจากเลือดที่จะลงเรื่อยๆแล้วก็ค่าอาหารนะผมที่จะลงเรื่อยๆด้วย กินไปก่อน โอเค ปับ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 อือหือ มันจะมีข้างหลังอีกตัวไหมเนี่ย ผมไม่เห็นตัวที่สามเลย เฮ้ยแล้วเก็บปืนทำไมล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย อืม ปึ๊บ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  หลบก่อน นี่นี่ยิงเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย วนแล้วโดยทีแล้ว อือหือกะจะยิงถอย ถอยแบบเรื่อยๆ ติดกำแพงก็ไม่บอก มาดิ มา ปึ๊บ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  โอเคเรียบร้อย อีกหนึ่งชุดเหลือชุดสุดท้ายครับผม ต้องกินเลือดหน่อยแล้วล่ะ เลือดจะหมดเอานะครับ อืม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 โอ้โห เลือดหมื่นตัวนี้อุ้ย โอ้ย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  โดนลุมตื้บอะ อะไรวะเนี่ยเออ เฮ้ยเดี๋ยวติด ติดงาช้างอีกโอ้โห เอา ไม่ได้จะเก็บ ชิป ไอ้บ้าเออ อะไรของมันเนี่ย เออ โดนไปหลายที อืม อืม นี่ยิงให้ปืนร้อนเลยแล้วกันคราวนี้ ไม่ไหว อืมอืมมา โอเค เรียบร้อย เอ้ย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 เข้าใกล้ อืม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  อืมโอเคเรียบร้อยผม อ่ะ ว่าจะไม่เข้าเข้ามาเฉย <laughs> ก็นี่เลยผมนะ ผ่านห้องช้างมานะผมนี่มันจะมีแหลมตรงนี้อยู่นะ อ่ะก็ ต้องผ่านในอุโมงค์เนี่ยไปนะครับ ก็จะไปเก็บของเทคลองได้นะ พวกเทคเกี่ยวกับสร้างบ้านนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่เก็บนะ <laughs> ขี้เกียจเก็บนะผมเสียเวลา ไป ไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวเบียร์ออกไปก่อนดีกว่าไหม กัดลูกหูลูกตา เออไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเค ไม่ otter ก็หมานะครับ อ๋อใช่ ห้องนี้เป็น otter นะ งั้นเราก็ย่อฟันกันดีกว่า ฟึบ นานวิ่งมาแล้ว ตัวน้อยๆนะ ปั๊บ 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 จึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย หมดชุดแรกครับผม รอชุดที่สอง ยืนติดมุมนะ ยืนติดมุมแล้วก็ฟันนะครับผม ปึ๊บ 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 เหลืออีกตัว อืม โอเค ไอห้อง otter นี่มีสามแมตช์นะฮะ สามแมตช์เท่านั้น ปึ๊บ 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 โอเค อืม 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 damage ไม่แรงก็จริง แต่ใช้ได้นะผม เออ ไปใจได้ อึ๊บ ไปยุเทคต่อเลย ฟับ ฟับ อ่า อันนี้เนี่ยจะยังไม่มีของเทค ของ ของเทคมันอยู่ใกล้ๆกับห้องบอสเลยนะครับ อันนี้กลับทางเดิมนี่หว่า เอ่อ มาทางนี้ ใช่ไหม อ่า โอเค ถูกต้อง มันจะมีกำแพงหนีบด้วยนี่หว่า เออ กินยาไว้ก่อน เพิ่ม speed นะครับผม ปึ๊บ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  แล้วก็ต้องระวังอีก เออ ตรงนี้มีอะไรนะ โอเค เออแต่ตรงนี้น่าจะใช่ น่าจะใช่ห้องบอส ไม่ใช่ห้องบอสดิแล้วห้อง อ่า พวก หมาป่านะผมนะ ตรงนี้จะเป็นห้องหมาป่ากับลิงนะครับ นะ เอากระทะมาใช้นะครับ กระทะตีหลับนะฮะ โอเคมา ห้องนี้ก็เหมือนห้องแรกเลยผมไอทูดอนนะ ลดเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์ รอมาครับผม มาทางไหนวะ นั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว เปี้ยงเขาให้เรียบร้อยหลับ เอ๊บเอ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะนี่ นี่นี่ซ้ำซ้ำโอ้ยกระทะจะแตกเอา จะใช้ได้ไม่กี่ที ใช้ธนูยิงเลย เออ แล้วเก็บครับผมลูกดอกกลับ อ่าโอเคเรียบร้อย เสร็จไปชุดหนึ่ง มีสี่ชุดนะผมเหมือนเดิม มันในห้องทูดอนน่ะ นะฮะ ไป เรียบร้อย วิ่งวนวิ่งวนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือแตกพอดี มีอีกอันนึงเฮ้ยเดี๋ยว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  อืมอืมซ้ำซ้ำซะเลย ตอนนี้มีลิงสองตัวนะผม เออโอเค เสร็จไปหนึ่ง เจาะเกาะอยู่แล้วไอ้พวกนี้ ใส่ชุดหนาๆไปก็เปล่าประโยชน์ เออ ฟับ เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนมุมกล้อง ชุดที่สาม โอเคเรียบร้อย เอ้ย โอ้โหกัดแรงมาก อืมอืมอืม อืมอืม โอเค ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก โอเคเรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่ง ปั๊บเรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่ง <laughs> ง่ายๆครับผมถ้ามีกระทะนะ โอ้ย อะไรกับโอ้โห อือหือเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งมันเก็บกระทะเฉยเลยเว้ย เก็บทำไมล่ะเอ้ย อืม เกือบตาย ตัวลิงตัวนิดเดียวนะผม โอ้โห ไหนขึ้นรูปหัวใจ มีเพื่อนเหรอ มีบัฟเหรอ ไหนอ๋อ ลิงอีกตัวมันอยู่ตรงนี้ อ้าว ยิงไม่โดน โอเคเรียบร้อย ไอหมา โอเค จบ อ่ะ จบห้องนี้แล้วนะครับ ปึ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ จะไปหยิบกระทะขึ้นมาเฉยเลย อ่า ถัดไปเลยนะครับผม ต้องลงล่างนะ ใช่ไหม ตึ๊ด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  ทางนี้วะ ทางนี้มาขึ้นบน <laughs> คนละทิศกันเลย ไอแผนที่นี่ก็ดูยากนะ โอเค นี่เลยนะครับผม ต้องโดดไปอีกแล้ว เหมือนเดิม อ่า โอเค ตรงนี้มันจะไม่มีห้องแล้วนะครับ ฟึบ อ่ะ ทางด้านซ้าย เอ้ย ไม่ใช่ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านขวานี่ก็จะมีกำแพงหนีบอยู่นะครับ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลืมถอดปีกแมงปอออกนี่ว่ะ <laughs> เพิ่งมันหนีบแค่ทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นไปเลย นะครับผม ตรงนี้ก็จะไปเอา เป็นน่าจะเป็นของเทคนะฮะ ของเทคได้เลย ปึ๊บ ใช้เปล่า อ่า ใช่นะครับ นี่เลย ผมได้เป็นเสื้อนะ โอเค อืม ถอดปีกแมงปอออกสักทีดีกว่ามั้ง เออ โอเค ปึ๊บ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  อ่ะ รอ ปัง โอเค ไปได้ครับผม จังหวะนี้ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น อ่า ทางไปหาบอสนะครับ ซึ่งน่าจะโดดสองต่อเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย โอเค นี่ผมห้องบอสนะ ใครที่แบบว่า อ่า ยังไม่ได้ทำ quest weekly dungeon ก็ทำซะเลยนะครับ นะ สำหรับคนที่มาลงใหม่นะ โอเค ก็ผมไม่เปิดแล้วกัน จึ๊บ เราจะไปแบบนี้เลย ฟับ เอากระทะออกไปซะ อืม เอาดาบมาใส่นะผม แล้วก็ปืนเทคนะ โอเค เดี๋ยวใช้ปืนเทคกระหน่ำกันเลย ไอ้บอสนกโดโด้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงว่ะ มันยิงไข่ นี่ยิงไข่อะยิงไข่อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยไอ้ บอสโดโด้เนี่ย ห้องมันเนี่ย เราสามารถเก็บไอ้ เขาเรียกอะไรอะ ขนโดโด้ยักษ์ได้ด้วยนะครับ เออนะไอ้ที่ว่าเอาไปทำลูกดอกไอ้โดโด้นะ นี่ยิงไปยิงไปถอยๆไป เรื่อยๆ ยิงอย่าให้ปืนร้อนแล้วกันนะฮะปืนร้อนจะพังนะครับ เออ เดี๋ยวปืนพัง โอเคไอ้บอสโดโดนี่อย่าให้เข้าใกล้นะผม เข้าใกล้ไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยวขอชิลแป๊บนึง อ่า เปลี่ยนนะผมเปลี่ยนปืน เรามีลูกซองมาด้วยไง ก็เลยแบบ จะใช้ลูกซองด้วย อ่าโอเคลูกซองสองนัดนะผมแรง ปึ๊บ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 ถอยไปถอยไป เออเข้าหลังไปนู่น จัดไปครับผมเรื่อยๆนะ เอามาใกล้แล้วก็ยิงให้มันถอยครับผม เออมีปืน เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ใกล้เกิน ใกล้เกินเดี๋ยวโดนอ่าไข่มันได้นะผม ไข่มันมีค่าสลบด้วยนะ โดนไปเนี่ย ปึ๊บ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  อ่า ยิงให้ถอย ปั๊บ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 ยิงให้ถอย อืม ดีไม่โดนไข่มัน เฉียวไปนิดนึง โอเค ใช้ธนูมั่ง อ้าว มันหนีไปไกลมาก พอใช้ธนู อึ๊บ อืม อืม ยิงไปถอยไปถอยไป โอเค เรียบร้อยครับผม ตาย นะฮะ แค่นี้แหละ จบแล้วนะครับ แล้วครับผมก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผม สำหรับใครชื่นชอบอย่าลืมผมกดไลค์กดแชร์นะ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ ดันมันบั๊กนะ น่าจะออกไม่ได้ น่าจะตายซะก่อน